หลากหลายปัญหาที่คนไทยต้องเผชิญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งดิน น้ำ อากาศ และป่าที่เสื่อมโทรม เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบถึงทุกคน โดยเฉพาะป่าไม้ที่ถูกบุกรุกทำลายจากทั้งมนุษย์และไฟป่า จนทำให้พื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยเหลืออยู่เพียงร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหกแปด เป็นตัวเลขที่อยู่ในขั้นวิกฤต พื้นที่ป่าไม้ที่เพิ่มขึ้นจะช่วยให้ปัญหาขาดแคลนน้ำ อุทกภัย และอากาศเสียบรรเทาลง การฟื้นฟูป่าไม้และแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นสองในหกมิติการทำงานของปิดทองหลังพระ ควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพ ให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งทำให้คุณภาพชีวิตของทุกคนดีขึ้น พื้นที่ปิดทองหลังพระ สาม จังหวัด คือน่าน เพชรบุรี และอุทัยธานี เป็นพื้นที่ป่าไม้ที่สำคัญของประเทศ และเป็นแหล่งต้นน้ำของลำน้ำสำคัญ กว่า สิบ ปีที่ปิดทองหลังพระส่งเสริมอาชีพ เพื่อลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ที่เป็นสาเหตุของการบุกรุกพื้นที่ป่า คู่กับมาตรการป้องกันไฟป่า และเพิ่มพื้นที่ป่า ด้วยการปลูกป่าอนุรักษ์ ป่าเศรษฐกิจ และป่าชุมชน การปลูกป่าในพื้นที่ปิดทองหลังพระ สามอำเภอของจังหวัดน่าน ทำให้ประชาชนมีรายได้จากป่าเศรษฐกิจ คือมะม่วงหิมพานต์ ห้าแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ บาท และจากกาแฟ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท การปลูกข้าวโพดเชิงเดี่ยวลดลง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่ ไร่ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสาม การบุกรุกป่าลดลง และคืนพื้นที่ป่าได้ สองแสนเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไร่ การแก้ปัญหาคนกับคน คนกับสัตว์ และคนกับป่า ให้อยู่ร่วมกันได้ตามแนวพระราชดำริ คือประเด็นหลักที่ปิดทองหลังพระ เข้าไปพัฒนาพื้นที่บ้านโป่งลึกบางกลอย อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ด้วยการส่งเสริมอาชีพ ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกษตรกรมีรายได้รวม สี่ล้านหกแสนบาท ควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและอนุรักษ์ธรรมชาติ ร่วมกับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ทำให้คนเห็นความสำคัญของป่า และร่วมกันอนุรักษ์ป่า ที่เป็นแหล่งรายได้ของเขา พื้นที่ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี เป็นพื้นที่ตะเข็บป่าห้วยขาแข้ง มรดกโลก ปิดทองหลังพระไม่เพียงส่งเสริมอาชีพ เพื่อลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและอนุรักษ์ แต่ยังมีการปลูกป่าตามแนวกันชนป่าห้วยขาแข้ง สามจุดหก กิโลเมตร เพื่อป้องกันการบุกรุกป่า และฟื้นฟูสภาพป่า ชุมชนและปิดทองหลังพระ ร่วมกันปลูกป่าเหนืออ่างเก็บน้ำห้วยคล้าย หนึ่งพันห้าร้อย กล้า เสริมพื้นที่ป่า สี่ ไร่ การส่งเสริมให้คนเห็นคุณค่าของป่า ช่วยกันอนุรักษ์และฟื้นฟูป่า คือการทำให้คนกับป่า อยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน ปิดทองหลังพระ เชื่อมั่นในศักยภาพและความสามัคคีของคนไทย ที่จะสามารถก้าวข้ามพ้นวิกฤตการณ์ไปได้ เราจะเข้มแข็งไปด้วยกัน